ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ผู้บริสุทธิ์จากกิเลสตรัสรู้ชอบ ได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรม ได้กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟัง อีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแผ่ธรรม คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักเรียนสำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดร่ำเปิงตโปทารามตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสาระธรรม ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค มาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ หลักศีลสมาธิปัญญา ซึ่งวันนี้ก็ยังกล่าวในส่วนของปริเชษที่3เกี่ยวกับเรื่องของกรรมฐานะคานิเทศ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของฐานสมาธิ การพูดถึงเรื่องของการฝึกสมาธิก็มีการกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของ การ พูดถึงเรื่อง นิสัยของผู้จะศึกษาสมาธิ อาจารย์ผู้ให้ กรรมฐานภาวนา ตลอดถึงเรื่องของ สัปปายะความสบายปริโภทความห่วงใย สิ่งเหล่านี้ก็ต้องเอามาเกี่ยวข้องด้วยเพื่อที่จะได้เกื้อกูลต่อการฝึกสมาธิภาวนาของโยคีผู้ปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะก็คือการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสมถภาวนา ที่ท่านกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของคนราคะจริตว่าธรรมที่เป็น ที่สบายคือว่าเกื้อกูลต่อการทำให้คนราคะจริตนี้ปฏิบัติกรรมฐานก้าวหน้านั้น ก็ต้องเป็นสถานที่หรือว่าสิ่งต่างๆที่ไม่เกื้อกูลต่อความสุขความสบาย ทุกประการ ตั้งแต่เรื่องของที่พักเสนาสนะ เครื่องนุ่งห่ม ตลอดถึงแม้แต่บาตรของใช้ ทางไปบิณฑบาตหมู่บ้านที่รับบาตร แม้นคนปฏิบัติเลี้ยงดู แม้แต่โภชนาอาหารอิริยาบถ อารมณ์กรรมฐานก็จะเป็นเรื่องที่มันไม่เกื้อกูลต่อความสวยความงามทั้งสิ้น คนปฏิบัติดูแลก็ต้องเป็นพวกทาสกรรมกรผิวพรรณดำคล้ำไม่สะอาดนะ เหม็นสาบสกปรกน่าเกลียดอะไรประเภทนี้ ให้มาดูแลเอาใจใส่นะ ซึ่งก็ เพื่อจะได้ทำให้คน ที่มากไปด้วยราคะจริตนั้นได้ปลงสังเวชหรือว่า ไม่อารมณ์เหล่านั้นไม่ก่อให้เกิดความพอใจยินดีที่จะก่อให้เกิดความกำหนัดยินดี พึงพอใจ ที่ท่านกล่าวไว้ในหน้า179ว่า แม้ที่สุดโภชนาอาหารก็จะเป็นชนิดที่เรียกว่า เป็นชนิดที่เลวสีสันไม่สดใส ทำด้วยข้าวฟ่างข้าวกับแก้ข้าวไปเกวียนเป็นต้น เปลืองบูด ผักเสี้ยนดองแกงผักเก่าๆชนิดหนึ่งชนิดใดพอให้เต็มท้องก็พอ ดูแล้วมันนึกว่าโอ้คนราคะจริตนี่ ถูกเรียกว่าถูกหักเหลี่ยมหักมุมหัก อารมณ์ที่ก่อให้เกิด กิเลสทุกประการทีเดียวนะ อิริยาบถก็ต้องเป็นอิริยาบถแบบ เดินแล้วก็ ยืน ยืนกับเดินนี่จะเหมาะสมกับคนราคะจริต พอนั่งก็ติดสบายยิ่งนอนสบายกันใหญ่อย่างนี้ อารมณ์กรรมฐานก็เป็นชนิดที่เรียกว่า มีสีสันที่ไม่สดใส เช่นนิลกสิณสีเขียว สีดำ ก็จะเหมาะสมกับคนราคะจริต ถ้าเป็นกสิณที่เป็น กรรมฐานอื่นเช่น เราเรียกว่าอสุภกรรมฐาน โกฏฐสกรรมฐาน อย่างนี้เป็นต้นนะ ต่อจากนั้นก็มีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ ธรรมที่เป็นที่สบายของพวก คนโทสะจริตล่ะจะเป็นอย่างไร คนเจ้าอารมณ์ทั้งหลายนี่นะ ท่านก็แสดงไว้ว่าเสนาสนะสำหรับคนโทสะจริตนั้น เป็นชนิดที่ไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไป มีร่มเงาบริบูรณ์ด้วยน้ำใช้น้ำฉัน หมายความว่าแหมบริการสุดที่สุดฤทธิ์สุดเดชประเภทนี้ว่าไม่ให้มีความ ปริฆะน้อยใจเสียใจเศร้าใจ อะไรเกิดขึ้นเลยทีเดียวหรืออย่างนี้นะเป็นต้นนะ มีฝามีเสาบันไดที่จับได้ไว้อย่างเรียบร้อยคือทำอะไรแล้ว ไม่ สิ่งเหล่านั้นจะต้องไม่กระตุ้นให้เกิดต่อม ปฏิฆะโทสะประเภทนั้นนะ เขียนภาพลายดอกไม้ลายเครือวันสำเร็จเสร็จสรรพ รุ่งเรืองงามด้วยจิตรกรรมนานาชนิด มีพื้นเรียบเกลี้ยงเกลา นุ่มนิ่มมีพวงดอกไม้และผ้าอันวิจิตร ประดับเพดานอย่างเป็นระเบียบคล้ายกับวิมานพรหม เครื่องปูลาดและ เตียงต่างจัดแจงไว้อย่างดีสะอาดน่ารื่นรม มีกลิ่นหอมฟุ้งด้วยเครื่องอบดอกไม้ที่จัดวางไว้ ให้ อบณที่นั้นๆ ซึ่งพอเห็นเท่านั้นก็เกิดความปีติปราโมทย์ เสนาสนะเห็นปานชนี้เป็นที่สบายของคนโทสะจริต <laughs> เรียกว่าไม่รู้ว่าจะหาที่ได้ที่ไหนเนี่ยนะ เรียกว่าสำนักกรรมฐานทั้งหลายเนี่ยจะมีอย่างนี้ บริการคนโทสะจริตเนี่ยนะ ก็หายากอยู่ จะทำ หมายความว่าจะต้องเป็น ถ้าเปรียบเทียบกันหมายถึงว่าพวกโทสะจริตต้อง สั่งจองหรือว่าซื้อ โรงแรมระดับ5ดาวบริการให้พวกโทสะจริตปฏิบัติกรรมฐาน คงจะถึงระดับนั้นนะ จึงจะเป็นที่พอใจของคนโทสะจริตเป็นแน่แท้นะ บริการทุกสิ่งทุกอย่างระดับ5ดาว7ดาวไปนั้นนะ คนโทสะจริตคงจะมีความพึงพอใจ แต่คงจะเป็นไปได้ยาก จะมีได้อย่างนั้นนะเอาละพอสมควรพอสมควรก็แล้วกัน ว่าแม้นทางสำหรับเสนาสนะนั้นก็เป็นสิ่งปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง มีพื้นสะอาดสม่ำเสมอ ประดับตกแต่งเรียบร้อยเหมาะสมแก่คนโทสะจริต ก็คืออย่างที่กล่าวแล้วว่าอย่าให้มีอารมณ์โกรธขึ้นมานะอะไรประเภทนั้นอะไรต้องดีหมด แม้แต่เครื่องใช้เสนาสนะ ในที่นี้ก็ ไม่ต้องมีมากนักมีเพียงเตียงตั่งตัวเดียวก็พอ ทีนี้เพื่อตัดไม่ให้เป็นที่อาศัยของ จำพวกสัตว์ต่างๆเช่นแมลงสาบ เลือดงูและหนูเป็นต้นย่อมเหมาะสมแก่คนโทสะจริต ผ้านุ่งผ้าห่มก็เป็นประเภทผ้าเมืองจีน <laughs> ผ้าเมืองโสมานผ้าไหมผ้าฝ้าย และผ้าเปลือกไม้อย่างละเอียดซึ่งเป็นของประณีตชนิดใดก็ตาม เอาผ้าชนิดนั้นๆมาเป็นเครื่อง มาทำเป็นชั้นเดียวหรือสองชั้นเป็นผ้าเบาย้อมดีมีสีสะอาดควรแก่สมณะย่อมเหมาะสมแก่คนโทสะจริต คือสมัยก่อนก็เรียกว่าผ้าไหมเมืองจีนนั่นเนาะ ของอย่างดีดีดี มาประเคนให้แก่พวก ที่มีจิตโทสะนะเขาจะได้อิ่มอกอิ่มใจชื่นจิตชื่นใจ ต่อโมโหจะได้ไม่หลั่งสารฮอร์โมนโทสะโมหะออกมาประเภทนั้นนะเนาะ นอกจากนั้นบาตรของใช้ ภาชนะของใช้ ก็ต้องเป็นชนิดบาตร เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าต้องเป็นบาตรแบบสแตนเลสอย่างดีบาตรเหล็กสแตนเลสมีสดทรงดี เหมือนต่อมน้ำเกลี้ยงเกลาหล่อเหลา เหลาหล่อเหมือนแก้วมณีไม่มีสนิมมีสีสะอาดควรแก่สมณะย่อมเหมาะสมแก่คนโทสจริต ปัจจุบันคงจะได้แบบบาตรบ่มอย่างดี เป็นสเตนเลสอย่างดี สถลกบาตรอย่างดี ทางสำหรับไปบิณฑบาตก็เป็นชนิดที่ว่าปลอดภัยจากอันตรายสม่ำเสมอน่าเจริญใจ ไม่ไกลไม่ใกล้หมู่บ้านเกินไป ย่อมเหมาะสมกับคนโทสจริต หมู่บ้านที่ไปรับบิณฑบาตก็เป็นหมู่บ้านที่มี คนทั้งหลายคิดว่าพระผู้เป็นเจ้าจะมาเดี๋ยวนี้แล้ว จึงปูสนะเตรียมไว้ณประเทศที่สะอาดเกลี้ยงเกลา ลุกลับ ถือบาตรนิมนต์ให้เข้าไปสู่เรือน นิมนต์ให้นั่งบนอาสนะที่ปูไว้แล้ว จึงอังคาสเลี้ยงดูด้วยมือของตนด้วยความเคารพ หมู่บ้านเช่นนั้นย่อมเหมาะสมแก่คนโทสจริต ผู้ที่ ให้การดูแลเอาใจใส่ก็จะต้องเป็นคนที่รูปร่างสะสวย หน้าเลื่อมใสอาบน้ำชำระร่างกายดีแล้ว ไล่ ทาตัวดีแล้วหอมฟุ้งด้วยกลิ่นธูปกลิ่นเครื่องอบและกลิ่นดอกไม้ประดับตกแต่ง ด้วยผ้าและอาภรณ์ที่ย้อมด้วยสีต่างๆล้วนแต่สะอาดและน่าภูมิใจ มีปกติทำการปฏิบัติด้วยความเคารพ คนปฏิบัติเลี้ยงดูเช่นนี้จึงเป็นที่สบายแก่คนโทสจริต <laughs> นี่ก็เรียกว่าแสวงหาคนที่จะดูแล ยากซะหน่อยนะ เพราะว่าคนโทสจริตนั้น จะต้องดูคนที่มาอุปถัมภ์ก็ต้อง ดีหมดเอาใจใส่ เอาอกเอาใจ นะ ตั้งแต่เรียกว่ารูปร่างสดใส ร่างกายสะอาดเสื้อผ้าสะอาดเครื่องหอมสะอาด ดีหมด นะ แม้แต่ข้าวพออาหารของเคี้ยวก็เป็นชนิดที่มีสีต้องตา ถึงพร้อมด้วยสีได้กลิ่นมีรสมีโอชาน่าชอบใจประณีตด้วยเครื่องประดับโดยประการต่างๆ เพียงพอต่อความต้องการจึงจะเหมาะสมกับคนโทสจริตเรียกว่าแหมขาดไม่ได้นะ โวยวาย อันนี้นะ แม้อิริยาบถก็ต้องเป็นอิริยาบถถนอม คือนอน นั่งจะเหมาะสมกับคนโทสจริต อารมณ์กรรมฐานก็เป็นอารมณ์ชนิดใดชนิดหนึ่งในวรรณกสิณทั้งหลายมีนิลกสิณเป็นต้นซึ่งเป็นชนิดที่มีสีสะอาดหมดจดเป็นอย่างดี คือ กรรมฐานที่เกื้อกูลต่อจิตใจผ่องใส สิ่งที่พูดมานี่ก็เรียกว่า ผู้ที่จะมาบริการก็ต้องเป็นบุคคลที่ได้รับการฝึกฝนอบรมมาอย่างดีในประเภทนั้น ทุกอย่างต้องเนียบ เรียบร้อยดีงามทุกอย่าง จึงจะเหมาะสมกับคนโทสะจริต ซึ่ง จะทำให้เขารู้สึกมีความปลื้มปีติยินดีไม่เกิดโมโหโทโส ส่วนคนที่เป็นที่ธรรมอันเป็นที่สบายของคนโมหะจริตเล่า สำหรับคนโมหะจริตนั้นเสนาสนะต้องหันหน้าสู่ทิศไม่คับแคบ เมื่อนั่งแล้วทิศย่อมปรากฏโล่งสว่าง ในเมื่ออิริยาบถสี่อิริยาบถเดินจึงจะเหมาะสม ส่วนอารมณ์กรรมฐานขนาดเล็กเท่าตะแกรงหรือเท่าขันโอ ย่อมไม่เหมาะสมแก่คนโมหะจริตนั้นเพราะเมื่อ โอกาสคับแคบจิตก็จะถึงความมึนงงยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นดวงกสิณขนาดใหญ่กว้างมากจึงจะเหมาะสม ประการที่เหลือมีเสนาสนะเป็นต้น ซึ่งควรจะยกมาแสดงสำหรับคนโมหะจริตเพิ่งเข้าใจว่ามีลักษณะเช่นเดียวกับการที่ ได้แสดงไว้แล้วสำหรับคนโทสะจริตนั่นเอง คนโมหะจริตก็ยิ่งจะหรูหราเข้าไปอีกนะบ้านก็ต้องเป็นเสนาสนะ วัดก็ต้อง เหมือนกับคฤหาสน์ของเจ้าสัวประเภทนั้นนะมั้งนะ อันนี้ก็ถึงจะดูดีนะเป็นที่พอใจ โอกาสที่จะ เกื้อกูลคน นี่เรียกว่ายากเหมือนกันนะ ธรรมที่เป็นที่สบายของคนสัทธาจริตเป็นต้น วิธีที่ได้แสดงมาแล้วใน คนโทสะจริตแม้นทุกประการจัดเป็นธรรมที่เป็นที่สบายสำหรับคนศรัทธาจริตด้วย และในบรรดาโลกกรรมฐานทั้งหลายเฉพาะอนุสติกรรมฐานจึงจะเหมาะสมแก่คนศรัทธาจริต คนศรัทธาจริตก็เอาไปตามกระแสของคนโทสะจริตโมหะจริตนะ อะไรอะไรก็งดงามไปหมดนะ สำหรับคนพุทธจริตนั้นไม่มีข้อที่จะกล่าวว่าในบรรดาสัพพยะทั้งหลายมีเสนาสนะสัพพยะเป็นต้น สิ่งนี้ย่อมไม่เป็นที่สบายแก่คนพุทธจริตชนี้ หมายความว่าคนพุทธจริตนั้นท่านไม่ได้มองสิ่งเหล่านี้เป็นสำคัญ สำหรับคนวิตกจริตนั้น เสนาสนะที่ โถงโล่งหันหน้าสู่ทิศสว่าง เมื่อนั่งแล้วสวนป่าสารบุครณี ทิวแถบแห่งหมู่บ้านนิคมชนบทและภูเขาอันมีสีเขียวชอุ่มย่อมปรากฏเห็นเด่นชัด เสนาสนะเช่นนั้นย่อมไม่เหมาะสมเพราะเสนาสนะอันมีลักษณะเช่นนี้ย่อมเป็นปัจจัยทำให้วิตก วิ่งพล่านไปนั้นเทียว เพราะฉะนั้นวิตกจริตบุคคลพึงอยู่ในเสนาสนะที่อยู่ในซอกเขาลึกมีป่ากำบัง เช่นเงื่อมเขา ท้องช้างและถ้ำ ชื่อมหินทะ อันนี้ก็อยู่ที่ประเทศลังกานู่น แม้นอารมณ์กรรมฐานที่ใหญ่กว้างใหญ่ก็ไม่เหมาะแก่คนวิตกจริตเพราะอารมณ์เช่นนั้นย่อมเป็นปัจจัยทำให้จิต แล่นพล่านไป ด้วยอำนาจแห่งวิตกแต่อารมณ์ชนิดเล็กจึงจะเหมาะสมประการที่เหลือเหมือนกับที่ได้แสดงไว้แล้วสำหรับคนราคะจริตนั่นเทียว นี่คือธรรมเป็นที่สบายแก่คนวิตกจริตด้วยประการฉะนี้ อธิบายอย่างพิสดารโดยประเภทเหตุให้เกิดวิธีให้รู้และธรรมเป็นที่สบายของจริยาทั้งหลาย ซึ่งมันในหัวข้อว่าอันเหมาะสมแก่จริยาจริตจริยาของตน ยุติเพียงเท่านี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ จริตนิสัยของคนแล้วก็ จัด สิ่งแวดล้อมให้แก่เขาแก่บุคคลนั้น ให้เหมาะสมกับสถานะ ความรู้สึกของเขา ซึ่งก็เรียกว่า จัดได้ยากพอสมควรแม้ในปัจจุบันนี้นะ แต่ก็นับว่าถ้าเราจัดให้ดีแล้วมัน ก็คงจะเกื้อกูลนะ บางที่บางแห่งบางสถานที่บางแห่งก็อาจจะเหมาะกับคนโทสะจริตบ้างราคะจริตบ้างโมหะจริตบ้างศรัทธาจริตบ้าง คือจะเอามาเป็นประมาณทีเดียวทั้งหมดให้มันได้ดังใจก็บางทีก็ยากอยู่ ก็เอาว่าให้เป็นไปพอสมควรเหมาะสมกับฐานะ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ บุคคลที่มีจริตจริยา ต่างๆนั้น น้อมไปสู่ทางความเจริญแห่งสมาธิภาวนา อันนี้ก็พูดขอให้พูดย้ำอีกทีว่านี่เป็นเรื่องของสมาธิภาวนา ไม่ใช่วิปัสสนาภาวนาไม่ใช่เรื่องของวิปัสสนาภาวนา แต่เป็นเรื่องของสมถะภาวนา เลยต้องจัดอะไรต่อมีอะไร ให้เป็นที่เป็นทาง แต่สำคัญที่สุดก็คือว่า กรรมฐานมันก้าวหน้าได้ครูบาอาจารย์ดี สิ่งอื่นๆก็เป็นรองลงไป ฉะนั้นการฝึกฝนอบรมภาวนานี่ก็ โดยเฉพาะการฝึกสมาธิภาวนา ก็ คือว่ามีความสำคัญอย่างนี้ ส่วนกรรมฐานอันเหมาะสมแก่จริยานั้น ข้าพเจ้ายังจะไม่แสดงให้แจ้งชัดโดยสิ้นเชิงก่อนเพราะกรรมฐานนั้นจะปรากฏ แจ้งชัดด้วยตัวเองในอธิบายพิสดาร ของข้อถัด ไปนี้ วินิจฉัยกรรมฐาน40โดยอาการ10อย่าง เพราะเหตุฉะนั้นในหัวข้อสังเขปที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้ว่า เรียนเอาพระกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดากรรมฐาน40ประการ ฉะนี้นั้นประการแรกนักศึกษา พึงทราบการวินิจฉัยกรรมฐานโดยอาการ10อย่างดังนี้คือ โดยแสดงจำนวน กรรมฐาน โดยการนำมาซึ่งอุปจารฌานและอัปปนาฌาน โดยความต่างกันแห่งฌาน โดยผ่านองค์ฌานและอารมณ์ โดยควรขยายและไม่ควรขยาย โดยอารมณ์ของฌานโดยภูมิอันเป็นที่บังเกิด โดยการถือเอาโดยความเป็นปัจจัยเกื้อหนุนและ โดยเหมาะสมแก่จริยา อันนี้เรียกว่าอาการ10อย่างของการที่จะ เรียนเอาจะให้เรียนรู้เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ โดยจำนวนกรรมโดย ข้อที่หนึ่งที่ว่าโดยแสดงจำนวนกรรมฐาน ในอาการ10อย่างนั้นประการแรกข้อว่าโดยแสดงจำนวนกรรมฐาน มีอธิบายดังนี้ ก็ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วว่าในบรรดาพระกรรมฐาน40ประการ ฉะนี้พระกรรมฐาน40ประการณที่นั้นท่านสงเคราะห์เข้าไว้เป็น7หมวดดังต่อไปนี้ กรรมฐาน40ก็มีกสิณกรรมฐาน10อย่าง ที่เราเรียกว่ากสิณ10อสุภกรรมฐาน10อย่าง เป็น20ละ อนุสติกรรมฐาน10อย่าง เป็น30 4พรหมวิหารกรรมฐาน4อย่าง5อรูปกรรมฐาน4อย่าง นะ เป็น38ละ6สัญญากรรมฐาน1และ7ววัฏฐานกรรมฐาน1 คำว่าสัญญากรรมฐานนี่ก็คือ อาหาเรปริกูลสัญญานะ เวลาการบรรยายธรรมก็หมดลงอีกแล้วจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกทั่วหน้ากันด้วยเถิดขอเจริญพร